โอ้โห สตรอเบอรี่เค้ก กับอะไรน่ะ
เค้กช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตอย่าใช้มือลูก ไปค่ะ วันนี้เราจะพาเด็กไปเที่ยว อินดินคาเฟ่นะคะ ไปดูปลาคาร์ฟสวยๆกัน แล้วก็พาน้องนนท์ไป relax เดี๋ยวตอนบ่ายเราจะมีเรียน English Learning นะคะ พาเขาไป relax นิดหน่อย ไปกันค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่ร้านอินดินคาเฟ่นะคะ พาเด็กมากินเค้ก โอเค ได้แล้วใช่ไหม ไปค่ะ ไปกินเค้กกันเลย
แม่ ปลาคาร์ฟเยอะจัง แม่
โอ้โห สตรอเบอรี่เค้ก กับอะไรน่ะ
เค้กช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตอย่าใช้มือลูก
แม่
อร่อยไหม วันนี้เขาวินเทจมากเลยนะคะเนี่ยน่ารักมาก กาแฟคาปูชิโน่
กิน
อือหือ
อร่อย
ตักยังไง ตักยังไง
แม่ไม่มีน้ำเปล่าเหรอ
เก็บบรรยากาศสวยๆของร้านอินดินมาฝากนะคะ เผื่อใครได้มาแถวเกาะไอช้าก็มาแวะกินกาแฟร้านพี่เขาได้นะคะ เป็นร้านประจำ ข้างในก็จะเป็นร้านข้าวด้วยข้างๆเนี่ยเป็นร้านข้าว สามารถเอามากินข้างในนี้ได้เลย นะคะ ข้างในก็จะมีบ่อปลาด้วย เข้าไปดูบ่อปลาคาร์ฟกันดีกว่า น้ำตกเล็กๆ เฉยนะ ชอบน้องนวลชอบปลาคาร์ฟ
หนูอยากได้ตัวสีแดง
<laughs> ต้องให้พ่อทำบ่ออย่างนี้ให้เนี่ยที่บ้านอ่ะ
หนูอยากได้ตัวสี
สวยไหมครับปลา สวยมากเลย สวยมากเลย
เอาอันนี้แม่ถ้าเราเอาใส่กล่องรองไว้มันก็ไม่มีอากาศหายใจใช่ไหม
ใช่
เราต้องทำกรง เอากรงหมามาใส่กรงนกแก้วด้วย
ไม่ได้ <laughs> ตาเอ๋
เนี่ย
ชอบเลยสิ
ใช่
ชอบใช่ไหม
จ้า ใช่ แม่มีชื่อ
动物园มา
ถึงบ้านแล้วนะคะ ก็มาเรียนหนังสือออนไลน์กัน
ตัวแรกเลย
เรามาดูน้องนนท์เรียนอวิชาอะไรวันนี้
เราซื้อทวนแค่หนึ่งรอบนะคะ โอเคไหมคะ เราซื้อทวนแค่หนึ่งรอบ พร้อมคำแปลเนาะ
ภาษาจีน
ภาษาจีน
พี่เสือของเรา เล้าหู
แล้วหู
เสือ 熊猫
熊猫หมีแพนด้า
หมีแพนด้า
ตาเชียงช้าง
猴子
หูจือลิง
ลิง 大象
ช้าง
ช้าง
เนี่ยค่ะ มุม บรรยากาศเล็กๆภายในบ้านให้เขาได้เรียนหนังสือ
熊
สูงหม
หมี
ก็เปลี่ยนมุมไปเรื่อยๆ
ี
ให้เขาแบบไม่เบื่อค่ะเด็กมันเรียนในคลิปเนาะ
狮子สิงโต
ชื่อ
ไม่ได้เรียนเหมือนในห้องเรียน
สิงโต
长颈鹿
ช้างจริงลูกยีราฟ
ยีราฟ 鹿
ไม่ลูกกวาง
กวาง
แมว
ในวงกลมสีฟ้าเนาะ
แมว หรือปลา
นี่นะ ต้องอู้ สัตว์ animal นั่นเอง โอเคมา ต่อที่นกนะคะ
โห
เหนียว
สุนัข
นก
เหนียวนก
อี ปลา เมา
แมว
แมว โก
กูสุนัข
สุนัข โอเคค่ะมาต่อกันที่เต่าเนาะ อูกุย
อูกุยเต่า
เต่า
จี้ไก่
จี ไก่ เหนียว
เหนียววัว
วัว จู
จูหมู
หมู 兔子
จูจือกระต่าย
กระต่าย โอเคค่ะ ตระกูล สัตว์น้อยของเราจบไปแล้วนะคะน้อยนะคะคำนี้นะ 少
เช้า The newspaper.
Read the newspaper.
Read the newspaper.
Good. Read the newspaper. So, what does he do every morning? What does he do every morning? He
Read
reads the
the newspaper every morning.
Ah, he reads the newspaper every morning. Okay. Next. This word. Take a nap. What does she do every afternoon?
She takes a nap every afternoon.
She takes a nap every afternoon. Next. Okay. Grace, read number one. Circle part.
และ she has a snack.
Does she have a snack every day?
ไม่ต้องใช้ have เพราะว่า has มันมีหลายคนแต่ she มันไม่มีเติม s เคสเลยพูด have
No. ใช้ have a snack รูปเดิมเพราะว่าคำถาม
ไม่ชอบเหมือนแม่แม่ โอ๊ยโอ๊ยอยากกินอ่ะ
เดี๋ยวเขาไปคุยกัน กูว่าอร่อยอยู่
ครูเห็นเกดกินตลอดเลยนะ
พี่แม่
หนูจะกินอะไรอีกลูก ถึงข้อไหนแล้วคะ
ข้อ9ครับ
อ๋อโอเคครับ
ไปกินหรอก เกสเรียนก่อนเรียนก่อนลูกเรียนไปยัง
ไม่ใช่ ใหญ่ของผมนี่
He surfed the net every evening.
ไม่อันนี้
เติม S ยังครับ
ไม่ได้ listen สักหน่อย
เติมแล้วครับ
อ๋อ he serves.